สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องสองพระเอกนางเอกยอดชายดวงชีวันทั้งคู่แสดงภาพยนตร์ด้วยกันเรื่องนางฟ้าท่าเรือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่ง เปียกยอดชายเมฆสุวรรณชื่อจริงคือวิเชียรเมฆสุวรรณเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่จังหวัดสมุทรสาคร สอง ไก่ดวงชีวันโกมลเสนเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร เสียชีวิตเมื่อวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องพักที่เขาใหญ่ อำเภอปากช่อง นครราชสีมา